สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการพี่เป็ดมือทองในฉบับ Quickly Review โดยในวันนี้นะครับ เราอยู่กับเจ้าตัว Leaf in the Game Used นะครับ Sport 2024 นะครับ โดยในกล่องนี้นะครับ จะการันตีเป็น 5 Premium Hits นะครับ มี 5 ใบเน้นๆเลยนะครับ วัดกันเหนาะๆโดยที่การันตีเป็น Hit เนี่ยครับ ก็หมายความว่าในกล่องนี้มันจะออกเป็นอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซน เป็นเซนผ้านะครับ เป็นผ้าหลายช่องนะครับ หรือเป็นเซนผ้าหลายช่อง ก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกัน หรือในกีฬาอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเบสบอลอย่างเงี้ย เราก็มีโอกาสจะได้เป็นชิ้นส่วนถุงมือเลย หรือในกีฬาบาสเกตบอลนะครับ ก็มีโอกาสจะได้เป็นชิ้นส่วนลูกบาสเหมือนกันนะครับ ในวันนี้นะครับ พี่เป็ดจะมือทองกับเจ้ากล่องนี้ไหม เดี๋ยวมาติดตามดูกันไปกันเลย ในกล่องนี้นะครับ checklist ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เราจะสามารถเจอได้ทั้งลายเซ็นเอนดิกนะครับ เมสซี่นะครับ ซลาตัน โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะครับ เวลูนี่นะครับ กานาโช อะไรอย่างเงี้ยครับ ในภาพโปรโมทของเขานะครับ ก็จะมีเป็นเซ็นผ้าของลีโอเนลเมสซี่นะครับ ชุดอินเตอร์ไมอามี่นะครับ หรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนโลโก้ของชุดอัลนาเซอร์นะครับ ที่คริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปค้าแข้งอยู่ในลีกซาอุนะครับ หรือจะเป็น patch แมนยูเน้นๆนะครับ พร้อมลายเซ็นกานาโชนะครับ ในภาพโปรโมทซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีคนเจอไปหรือยังแต่เราจะมาตามหากันนะครับ เพราะว่าพี่เป็ดเป็นสาย soccer นะฮะ เดี๋ยวเรามาตามดูกัน ลุยเลย ก็คือข้างในกล่องนี้นะครับ พอเปิดกล่องมา มันจะเจออะคริลิกอยู่อีกทีนึงนะครับ อะคริลิกที่ใส่การ์ดมา 5 ใบนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกล่องบังกันไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่เราจะไม่เป็นการ spoil ตัวเองด้วยนะ ชิบชิบชิบเป็นคนตาบอดเลยทีนี้ เปิดอะคริลิกออกมาแล้วนะครับทุลักทุเลโคตร มาลุยกันเลยนะครับ ข้างในมี 5 ใบด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ใบแรกเริ่มที่ใบแรกนะ เราจะหยิบใบแรกขึ้นมาก่อน แล้วเราก็จะเอา dummy อีกอันนึง มาเริ่มกันที่ใบแรก เช็คก่อน เช็คก่อน อยู่ทางไหนวะโอเค นี่เป็นหัว เหมือนเห็นแล้วนะ เป็นชายเสื้อ เอาเป็นคอเสื้อ เห็นมาแล้วสีอย่างงี้ บราซิล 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 เบอร์4 บราซิล เบอร์4 กองหลังแน่นอน เขาก็คือ โอเคนะครับ ใบแรก ไปแล้วกับเสื้อ Match Worn Game Use ของมาควินยอสนะครับ เซนเตอร์แบ็กของทีมชาติบราซิลนะครับ ใบนี้เป็น run ด้วยนะครับ เป็น run 14/35 ผ่านไปกันแล้วใบแรกนะครับ โดยข้างหลังก็จะมีเขียนว่า โอเค Memorabilia Card ฟอร์มตึ๊บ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 โอเค จบไปนะครับ ใบแรก ไปกันต่อใบที่2โอ้ยใบที่2เป็น 4/60 มีหัว หมวกกันน็อก โอ้ นี่เป็นผ้าหลายช่องนะครับ นี่เป็นผ้าหลายช่องทุกคน run 4/60 กีฬาก็คือ NFL นะครับ เป็นเสื้อของเอมมิสมิธนะครับ อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค ผ่านไปแล้วกับใบที่ 2 นะครับ พอดีไม่ชำนาญกีฬาอื่นนะครับ ผ่านไปไวๆมาต่อที่ใบที่ 3 5/5 In the Game Used Sport เป็นจัมโบ้ จัมโบ้ของจัมโบ้ memo เป็นกีฬา โอ้ อย่างนี้ โอเค ไม่ใช่ฟุตบอลแน่นอน เป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับ memorabilia ของเจสันคิสเป็นจากกีฬาอะไรวะ โอเค ทุกคนไม่ทราบผ่านไปนะครับ แต่ว่านี่เป็น jumbo relic นะครับ5/5 ตัวเลขดูดีเลย ตัวเลขดูดีเลยโอเคเราไปต่อกันที่ใบที่ 4 ใบที่ 4อุ้ยหัวมาแล้ว เห็นหัว เห็นหัวดูข้าง 18/25 เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลนะครับ เป็นเซนผ้านะครับ 18/25 AJ Griffin เป็นชิ้นส่วนเสื้อพร้อมลายเซ็นนี่เลย ดูดีกันเลยทีเดียว แต่ว่าชิ้นส่วนนี้อาจจะโล้นไปนิดนึงนะ อาจจะโล้นไปนิดนึง แต่ว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ ทับ25 run ต่ำ ต่ำจูด แล้วก็สุดท้ายแล้วโอ้ยลายอลังการจัด ลายอลังการมาก อุ้ยมาแล้ว รับทรัพย์เลย กระหม่อมอย่างนี้หน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆเขาก็คือฟอยเมเวเทอร์นะครับ ลายเซ็นฟอยเมเวเทอร์นะ4/5ทับ5ลายเซ็นฟอยเมเวเทอร์นะครับ มาในธีม Galaxy of Stars สวยมาก การ์ดสวยมากนะครับ เป็นลายเซ็นฟอยเมเวเทอร์จูเนียร์นะครับ ดูดีกันเลยทีเดียว เดี๋ยวพี่เป็ดขอคัดใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามา recap กันอีกทีนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดต่อไวพึบเหมือนโกหกนะครับ เราก็ไปใส่ protection กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยเราจะมา recap กันนะครับ 5 ใบสั้นๆ เอาที่ใบข้างหลังก่อนนะครับ ก็เป็นผ้าหลายช่องนะครับของเอมมิทสมิธนะครับ ชิ้นส่วนผ้า 3 ช่อง จริงๆ คิดว่าก็น่าจะเป็นผ้าผืนเดียวหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจแต่ว่าคือมาเน้นๆ ยาวๆเลยนะครับ ใบนี้เป็น4/60 ต่อมาเป็นชิ้นส่วนเสื้อนะครับของนักกีฬาฟุตบอลนั่นก็คือมาควินยอสกองหลังทีมชาติบราซิลนะเซนเตอร์แบ็กเป็นชิ้นส่วนเสื้อมาสีเหลืองเลยเสื้อบราซิล ใบนี้เป็น 14/35 ต่อมาก็เป็นเซ็นผ้านะครับของ AJ Griffin ใบนี้เป็น 18/25 ธีมการออกแบบการ์ดดูดีเลยทีเดียวนะครับ ดูดีมากนะครับสำหรับเจ้า Leaf in the Game Used Sport นะครับ ต่อมาผ้าแบบจัมโบ้นะครับ เป็น jumbo memorabilia นะครับ เป็นของเจสันคิดนะครับ หาข้อมูลดูคร่าวๆตะกี้แล้วก็เหมือนจะเป็นโค้ชบาสเกตบอล ใบนี้ก็เป็น5/5ด้วยนะครับ เป็นผ้าทับ5นะ ใบนี้เป็น5/5พอดีเลย ใหญ่ๆ หนาๆ เต็มๆ แล้วคือนี่ครับ พอใส่ protection ไปคือองค์ประกอบโดยรวมมันสุดยอดมาก ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ ใบสุดท้ายท้ายสุดก็ตึงสุดนะครับ ลายเซ็นของฟลอยด์ เมย์เวเทอร์จูเนียร์นะครับ ใบนี้เป็นทับ 5 เช่นกันนะครับ นี่ทับ 5 4 ทับ 5 นะใบนี้ แต่ว่าเสียดายไปนิดนึงเขาเซ็นเต็มแล้วมันก็ตกไปนิดนึงนะครับ แต่ก็องค์ประกอบโดยรวมสุดยอดมากนะครับ อันนี้ก็เป็นธีม Galaxy of Star จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ Quickly Review นะครับ ก็คือเราก็มันจะมา unboxing กันแบบเร็วๆนั่นแหละครับทุกคน แล้วก็ Product ตัวนี้นะครับ เจ้า Leaf in the Game Used นะครับ Sport 2024 นะครับ มีขายที่ทุกช่องทางของพี่เป็ดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปส้มนะครับชอปอหรือว่าจะเป็นทางหน้าเพจนะครับ หน้าร้านของเราก็มีทุกๆทางเลยนะครับสำหรับสาย multi-sport นะครับ ก็มาตามหานักกีฬาที่คุณชื่นชอบกันได้นะ แต่สำหรับพี่เป็ดนะครับที่เป็นสาย soccer นะครับ เป็ดก็ลุ้นที่ว่าวันหนึ่งจะเปิดได้เจอลีโอเนลเมสซี่นะครับคริสเตียโนโรนัลโดสลาตันนะครับ หรือว่าจะเวนรูนี่นะครับ หลายๆคนนะครับ ก็นะครับจบกันไปแล้วสำหรับการรีวิวสำหรับในวันนี้นะครับ ทุกคนพี่เป็ดก็คิดว่าพี่เป็ดก็มือทองอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเจ้า Product Leaf นะครับ ก็ทุกคนนะครับอยากเห็นพี่เป็ดนะครับรีวิวกล่องอะไรนะครับ แล้วในครั้งหน้านะครับพี่เป็ดจะมือทองอีกไหมนะครับ ก็ติดตามกดไลค์เพจกด Subscribe YouTube ให้พี่เป็ดด้วยนะครับ กลับมาเจอกันใน Product ต่อไปนะครับ ทุกคน บ๊ายบาย